SarangDayShow สวัสดีค่ะก็กับช่องน้องสรังเดโชอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องสรังนะคะมาฉีดวัคซีนที่บางซื่อค่ะ
ฉีดวัคซีนที่บางซื่อใช่ไหมคะ วัคซีนอะไรคะ
ไฟเซอร์ค่ะ
ไฟเซอร์ใช่ไหมคะ ป้องกันอะไรลูก
โควิด
โควิด พร้อมแล้วยัง จริงปะพร้อมแล้ว พร้อมยัง พร้อมแล้วใส่แมส พร้อมแล้วไปกันเลย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。
เข้ามานะคะแล้วต้องมากรอกรายละเอียดก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ
ค่ะกรอกรายละเอียดเสร็จแล้วไหนดูสิคะข้างหลัง ข้างหลังมีอะไรดูสิลูก ลูกโป่งแล้วก็มีรูปที่เพื่อนๆคนอื่นเขามาระบายสีกันไว้ใช่ไหมคะ นี่แล้วเดี๋ยวตอนนี้คือ อันนี้คือจุดที่หนึ่ง ใช่ไหม
ไปดูข้างในกัน
ยังไปไม่ได้ลูกรอเพื่อนแป๊บนึง โนโนไม่เข้าไปลูก เขากันไว้ลูก ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมขอดูหน้าคนตื่นเต้นหน่อย
มาตรงวันนั้นนะครับ
ค่ะ
ตามเส้นสีเขียวนะครับ เปิด QR code
ค่ะสลังรอหมามาก่อนลูก
ไปเร็ว
เส้นสีเขียวคือเรามาตรงตามวันที่เรานัดค่ะลูก นี่แล้วก็จะมีเด็กๆระบายลูกระบายสี สีแดงคือของคนที่ไม่ได้มาตรงตามนัดลูก ไงบ้าง ใกล้ยัง ใกล้ยัง ใกล้แล้ว ตื่นเต้นไหม
อยากจะตาย
เวอร์ แค่ฉีดยาเองนิดเดียวเองลูก
หนูอยากจะตาย นะคะเราฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะคะนี่
เย้เก่งมากเลยร้องไห้ไหม ไม่ร้องต่อไปเราจะไปทำอะไรต่อคะ
จะไปรอดูผลค่ะ
รอพักรอดูสังเกตอาการนะคะ ว่าหลังจากฉีดแล้วเรามีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่าเนาะ โอเคไป
ตอนนี้นะคะเรากำลังรอดูผลนะคะ
สังเกตอาการใช่ไหม
พี่ ใช่ค่ะพี่เขาก็ให้นมตัวนี้มานะคะ
โอเค
I'm a Pfizer girl in the COVID world. ตอนนี้น้องซารังนะคะสังเกตอาการเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะกลับบ้านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องซารังด้วยนะคะ
บ๊ายบาย ขอดูเพื่อนๆหน่อย เอาเพื่อนๆเข้ามาเร็วเพื่อนๆ เฮ้ นานาอิง พี่เวหาพี่วายุนะคะ บ๊ายบาย